เมื่อวันที่ 17 มีนาคม 2559 ดร.พิเชฐ ดุรงคเวโรจน์ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ได้ลงพื้นที่เครือข่ายชุมชนรักป่าลุ่มน้ำลาว ตำบลแม่เจดีย์ใหม่ อำเภอเวียงป่าเป้า จังหวัดเชียงราย ซึ่งในอดีตพื้นที่แห่งนี้ประสบปัญหานายทุนเข้าสัมปทานเหมืองแร่ดีบุก ตัดต้นไม้ใหญ่จำนวนมาก ทำให้สายน้ำแม่โถซึ่งเป็นต้นน้ำแม่ลาวแดงขุ่นไม่สามารถใช้อุปโภคบริโภคได้ ชุมชนจึงรวมตัวกันเป็นกลุ่มคนรักป่าเมื่อปี 2548 เพื่อรวมกันหาแนวทางอนุรักษ์และฟื้นฟูป่าต้นน้ำแม่ลาว ต่อมาในปี 2550 ได้ขยายเครือข่ายเป็น 10 หมู่บ้าน พัฒนาเป็นเครือข่ายชุมชนรักป่าลุ่มน้ำลาว และในปี 2554 กระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีโดยสถาบันสารสนเทศทรัพยากรน้ำและการเกษตรหรือสสนก.ได้เข้ามาสนับสนุนการดำเนินงานของเครือข่ายชุมชนรักป่าลุ่มน้ำลาว ให้ข้อมูลความรู้แผนที่น้ำ ถ่ายทอดการประยุกต์ใช้วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ผสมผสานกับภูมิปัญญาชาวบ้าน และร่วมกับมูลนิธิอุทกพัฒน์ในพระบรมราชูปถัมภ์ดำเนินงานจัดการน้ำตามแนวพระราชดำริ โดยร่วมกันฟื้นฟูต้นน้ำลำธาร สำรวจและเก็บข้อมูล รวมทั้งจัดทำแผนที่เครือข่ายทั้งหมด จนกระทั่งในปี 2555 ชุมชนสามารถขอคืนพื้นที่ทำกิน 20% ที่ติดกับป่า ทำให้ได้พื้นที่ป่าที่ถูกบุกรุกกลับคืนมามากกว่า 2,000 ไร่ และไม่ได้รับผลกระทบจากภัยแล้งและไฟป่าแต่อย่างใด ทั้งยังบริหารจัดการทรัพยากรดินน้ำป่า แก้ไขปัญหาในพื้นที่ได้สำเร็จ และสามารถขยายผลไปยังชุมชนอื่นได้ นอกจากนี้ชาวบ้านได้ทำแนวกันไฟป่าต้นน้ำ ซึ่งอยู่รอยต่อระหว่างจังหวัดเชียงใหม่และจังหวัดเชียงราย โดยได้ร่วมมือกับเจ้าหน้าที่ป่าไม้ขีดเส้น ถางวัชพืชต้นไม้ใบหญ้าที่เป็นเชื้อเพลิงออก แนวกั้นนี้มีขนาดกว้าง 5-8 เมตร เป็นแนวยาวคล้ายถนนสำหรับเป็นแนวกันไฟและเฝ้าระวังไฟป่า ทั้งนี้เมื่อเกิดไฟป่าชาวบ้านจะใช้วิธีการประชาสัมพันธ์ผ่านทางวิทยุชุมชนคนต้นน้ำและระดมพลังมาช่วยกันเป็นครั้งคราวเพื่อรักษาแนวกันไฟนี้ไว้ อีกทั้งยังช่วยกันร่วมสอดส่องดูแลไม่ให้มีการเผาป่าจากชาวบ้านนักล่าสัตว์ป่าหรือคนในพื้นที่อีกด้วย
พื้นที่นี้ที่กำลังอยู่กับเพื่อนๆชาวหมู่บ้านขุนลาวนะครับ อำเภอเวียงป่าเป้าเนี่ย ก็กระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีก็ได้มาทำงานร่วมกัน ให้ความรู้แล้วก็แนะนำแล้วก็นำเอาเทคโนโลยีมาให้ชาวบ้านได้ใช้ประโยชน์ในหลากหลายรูปแบบด้วยกันนะครับรูปแบบแรกก็คือ เมื่อก่อนเนี่ยพื้นที่เป็นพื้นที่ที่ แห้งแล้งนะครับไม่มีต้นไม้นะครับใช้เวลาประมาณสัก10 ปีได้ไหมครับ10 ปีก็สามารถฟื้นขึ้นมาได้ โดยอันดับหนึ่งเนี่ยชาวบ้านมีความเข้มแข็งรวมตัวกันมีผู้นำชุมชนนะครับแล้วก็ตกลงกันที่จะไม่บุกรุกทำลายป่านะครับไม่จุดไฟเผาป่านะครับด้วยการตั้งสัตย์ปฏิญาณร่วมกันนะครับ เราในฐานะกระทรวงก็เอาวิทยาศาสตร์มาช่วยนะครับยกตัวอย่างเช่นมาสอนให้เด็กรู้มาสอนให้ผู้นำชุมชนกับเยาวชนนะครับเยาวชนก็มีนะครับมารู้จักใช้ GPS นะครับมารู้จักทำแผนที่น้ำ ชาวบ้านจริงๆเขามีภูมิปัญญาอยู่แล้วนะครับว่าทางน้ำไหลเป็นยังไงที่ไหนสูงที่ไหนต่ำนะครับแล้วก็จะวางแผนเชื่อมโยงระหว่างชุมชนกันได้ยังไงนะครับจะวางแนวกันไฟ นะครับแล้วโดยเฉพาะยิ่งเขตระหว่างชุมชนกันได้ยังไงนะครับไปจนถึงเข้าใจว่ามีโทรมาตรมาวัดดูระดับน้ำด้วยนะครับเพื่อที่ชาวบ้านเนี่ยจะได้ใช้วิชาการใช้วิทยาศาสตร์ในการคำนวณหาจุดที่เหมาะสม รวมถึงการสร้างฝายซึ่งหลายๆชุมชนแห่งนี้นี่เชี่ยวชาญมากเลยนะครับการทำฝายหลายแบบนะครับซึ่งก็เป็นเทคโนโลยีอีกแบบหนึ่งเราอาจจะรู้สึกว่าไม่ใช่ไฮเทคแต่เป็นสิ่งที่เขาใช้และได้ผลจริงๆนะครับโดยเฉพาะยิ่งการ รักษาน้ำจากป่าต้นน้ำนะครับเพื่อที่จะใช้ประโยชน์ได้อย่างเต็มที่รวมทั้งกักน้ำไว้ใช้ยามแล้งเช่นในปีนี้นะครับชุมชนส่วนใหญ่ก็ยังมีน้ำใช้อยู่นะครับอันนี้ก็เอื้ออำนวยประโยชน์ ต้นทางนะครับ ต้นทางก็คือมีน้ำไม่กังวลนะครับพอกลางทางปลายทางทีนี้เรื่องปากท้องแล้วนะครับก็คือการที่ได้ทำเกษตรอย่างสร้างสรรค์นะครับได้นำเอาเศรษฐกิจพอเพียงมาประยุกต์ใช้นะครับอย่างที่เรายืนอยู่ในที่นี้นี่ก็เป็นจะถือว่าเป็นวนเกษตรก็ได้ก็คือเรามีร่มเงาใหญ่จากต้นไม้ซึ่งประชาชนดูแลเป็นอย่างดีเสร็จแล้วก็มาปลูกชาปลูกกาแฟโดยใช้ร่มไม้เหล่านี้นะครับปลูก พืชประเภทผลไม้ก็เป็นไม้ผลซึ่งสร้างรายได้ให้กับชาวบ้านได้แม้กระทั่ง พ่อหลวงนี่ก็ เลี้ยงผึ้งด้วยนะครับ เล่าให้ผมฟังว่าที่อายุ 84 ทุกวันนี้ยังหน้าตาหนุ่มฟ้อหล่อเฟี้ยวเนี่ยก็เพราะกินน้ำผึ้ง ตลอดเวลานะครับอันนี้ก็เป็นอะไรที่ผมคิดว่า คนกรุงเองจะต้องมาเรียนรู้จากภูมิปัญญาท้องถิ่นตรงนี้นะครับแล้วก็ต้องเน้นนะครับที่มันเกิดขึ้นได้อย่างนี้เพราะความร่วมมือของชาวบ้านแล้วก็ด้วยผู้นำชุมชนที่เข้มแข็งนะครับ บวกกับเทคโนโลยีที่เราเอามาช่วยเสริมให้เขานะครับ